สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้า ผมเนี่ยของตัวเองชาติ ผม ไม่ก็เลย มี มีแต่ คนทำก็เยี่ยจริง พิมพ์คงรู้สึกฟิน คิดดูดีๆ เอาสภาพ ชอบชอบ ไป
ปอบผีเป่าผีเนาผีโพงผีกระสือผีกระหัง นี่มัน ผมนี่งึดหัวสิแตก ผมบวชได้เป็นมหาปรริญญาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ สวดมนต์ไล่โควิด แต่สมัยผมบวชนี่สวดให้ผี
ไปนิดอีกนิดหน่าและห่างอีก
Very good
คุณหมอของเขาละ
มีตังค์ เยโดกาลินอะว่าไงครับทำไมอะกาลินเอ้าแต่ไม่ได้อยากได้เลยนะอ๋อโอเคแล้วยังไงต่อฮะเอาไปทิ้งที่ไหนอะอ๋อ แล้วเราจะให้ทำยังไงต่อไปอะอ๋อ เอาแล้วจะเก็บไว้ทำไมอะอ๋อที่ไหน อ๋อ ผมจะตั้งชื่อรายการนี้ว่าโดนกักตัวพี่เลยมั่วหน้าเฟซ